ขขขข่่ข่าาาาวาววชองงงันเเ้้ถถึึคุณมันก็ออกเปรี<ๆ>้ยวๆน่อยๆน,นะตามเนี่ยมันจะออกหวานนิดๆสไตาอย่างโุดาอ้าวแล้วตกลงแล้รสชาติยังไงกันแน่เนี่ยเพราะว่าบางท่านบอกว่ามันก็เปรี้ยวหน่อยๆนะแต่ว่าบางท่านก็บอกว่าหวานนิดๆ แต่เราย้ําตรงนี้ว่าเออมันเป็นน้ําที่รับประทานหรือว่าดื่มได้จริงๆครับคุณผู้ชมครับผมกําลังพูดถึงบ่อน้ําแห่งหนึ่งซึ่งเป็นแหล่งน้ําจากใต้บาดาลตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะฮะตั้งอยู่ที่บ่อน้ําบาดาลตําบลห้วยกระเจาอําเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีด้วยความสัตย์จริงคุณผู้ชมครับแวบแรกที่ผมเห็นข่าวข่าวนี้ ผมคิดเลยว่านี่คือน้ําส่วมเอาจริงๆเพราะขอโทษด้วยเพราะด้วยประสบการณ์ในการนําเสนอข่าวมาเวลามีน้ําอะไรผุดขึ้นมาจากใต้ดินเนี่ยไม่ท่อแตกก็ซ่วมแตกแล้วคนก็มาบูชากันผมคิดเลยว่าวันนั้นเน่ะเวลาเล่าผมเล่าข่าวข่าวนี้จบนะวันรุ่งขึ้นต้องมีแล้วทูบเทียนดอกดาวเรือง,องนะฮะต้องมีใบสีต้องมีอะไรแบบนี้ไปตั้งเฮ้ยปรากฏว่าการกลับกลายเป็นว่ามันพลิกเลยฮะ ผมต้องขออภัยความคิดความคิดของตัวเองที่มีในวันนั้นนะขออภัยเลยที่ผมคิดออกมาแต่ดีนะผมไม่ได้พูดนะปรากฏว่าอะไรกรมทรัพยากรน้ําบาดาลไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าน้ํานี้เป็นน้ําที่กินได้แต่ต้องผ่านการกรองคุณผู้ชมครับภาพนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่ของการจนบุรีเนี่ยเอาขวดขวดนี้ไปกรอกน้ํามาจากน้ําที่มันผุดขึ้นมาโดยที่ไม่ผ่านการกรองพอไม่ผ่านการกรองปับ๊บ ทิ้งไว้หนึ่งคืนสภาพเลยกลายเป็นสีนี้แต่พอผ่านการกรองครับสภาพอยู่นี่ฮะนี่ครับนี่คือน้ำจากบ่อนั้นเลยนะน้ำจากบ่อนั้นเลยนะครับตอนนี้แล้วเดี๋ยวผมดื่มโชว์เพราะจริงๆแล้วหลายคนดื่มโชว์ไปแล้วผมอยากบ้างผ่านการกรองมาแล้วเรียบร้อยเป็นคนกินน้ำเยอะซะด้วยเดี๋ยวจะเหลือเผื่อให้คนอื่นดื่มต่อ น้ำนะคุณจะอธิบายยังไงอ่ะก็คือน้ำผมไม่ได้รสชาติลิ้นดีจมูกดีเหมือนกับว่าโอเป็นนักเทสน้ำมีนะฮะนักตรวจสอบน้ำอ่ะนะเขาเทสน้ำได้ว่าน้ำนี้หวานนิดนึงน้ำนี้ฝืนฝืนนิดนึงอะไรแบบนี้แต่เท่าที่ผมดูนั่นหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าน้ำที่คุณเจาะบ่อบาดาลขึ้นมา ทุกหมู่บ้านในประเทศไทยถ้าคุณเจาะน้ําบาดาลขึ้นมาได้แล้วคุณเอาไปผ่านเครื่องกรองข้าราชการของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรมทรัพยากรน้ําบาดาลออกมาบอกเลยนะฮะบอกว่าอะไรครับบอกว่าน้ําทุกชนิดเป็นน้ําที่มีแร่ธาตุอยู่แล้วอาผมให้คุณดูครับถ้าให้คุณดูกันแบบง่ายๆน้ําบาดาลอยู่ลึกขนาดไหนนี่คือน้ําท่าน้ําท่าหมายความว่าอะไร น้ำท่าก็คือน้ำในแม่น้ําลําคลองเขาเรียกน้ําท่านะฮะน้ำในแม่น้ําลําคลองนั้นซึมผ่านชั้นกรวดระดับต้นลงไปกลายเป็นน้ําที่เรียกว่าชั้นน้ําตื้นด้วยความที่ชั้นน้ําตื้นตรงนี้ด้านบนเนี่ยมันเป็นชั้นกรวดระดับตื้นทําให้สารเคมีที่มันเจือปนอยู่ในน้ําท่าข้างบนนั้นยังคงตกค้างลงมาอยู่ที่ชั้นนี้ได้ ดังนั้นถ้าที่ไหนก็ตามเจาะลงไปแล้วเจาะลงไปดันเจอน้ําแต่ว่าไม่ลึกพอหมายความว่าท่านเจอน้ําตื้นฮนะถ้าท่านเจอน้ําตื้นแล้วท่านขุดไปใช้บางทีอาจจะเกิดอันตรายได้เพราะว่าน้ําตื้นนั้นนะยังมียังมียังมีการเจือจางยังมีการผสมของสารเคมีอยู่นะครับแล้วจากนั้นจากน้ําตื้นไปปับ๊บคุณลงไปอีกชั้นหนึ่งก็ยังเป็นน้ําอยู่ น้ำชั้นนี้ก็ยังไม่บริสุทธิ์เพียงพอที่เราจะเรียกว่าเป็นน้ําที่ปลอดภัยสําหรับการดื่มจนกว่าจะพันผ่านชั้นอีกชั้นหนึ่งฮะนั่นคือชั้นกรวดดินทรายชั้นนี้แหละเป็นชั้นที่สําคัญเป็นชั้นที่หนาพอสมควรในทางธรณีวิทยาจนกระทั่งไปถึงชั้นล่างสุดนี่คือน้ําบาดาลนะน้ําบาดาลผ่านมาหลายชั้นจนกระทั่งสารเคมีและสารอันตรายต่างๆนะที่ ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายที่เจือปนอยู่ในน้ำด้านบนสุดเนี่ยมันถูกกรองโดยธรรมชาติแล้วบางบ่อถูกขังมานานกว่าร้อยปีบางบ่อถูกขังมานานหลายร้อยปียิ่งบริสุทธิ์เข้าไปใหญ่นี่คือนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นคราวนี้ถ้าคุณขุดเจาะลงไปแล้วคุณไปเจอน้ําที่เรียกว่าน้ําบาดาลจริงๆคุณจะทราบเพราะว่าการขุดเจาะบ่อน้ําบาดาลทุกบ่อในประเทศไทยนั้นคุณจําเป็นที่จะต้องขออนุญาตจากทางราชการคราวนี้คุณผู้ชมครับ ผมไปเจอขอภัยผู้สื่อข่าวของเราไปเจอกับผู้อำนวยการสํานักทรัพยากรน้ําบาดาลเขตแปราชบุรียืนยันด้วยตัวเองเลยว่าน้านั้นปลอดภัยและน้ําที่เราดื่มกันอยู่น้ําดื่มไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตามถือว่ามีแร่ธาตุทั้งสิ้นลองฟังดูฮะน้ำที่เรืของาคือเป็นน้ําบาดาลนะครับน้ําบาดาลก็คือน้ําที่อยู่ใต้ดินส่วนใหญ่น้ําที่อยู่ใต้ดินทั้งหมดเนี่ยเราเอามาทําเป็นน้าดื่มโรงงานผลิตส่วนใหญ่ ใน,ในบ้านเราทั้งหมดเนี่ยใช้น้ําใต้ดินเป็นต้นทุนในการผลิตน้ําอุปโภคไอ้น้ําบริโภคนะครับไม่ว่าธุรกิจเครื่องดื่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะแล้วอันนี้ทํางานให้หน่อย <laughs> เอาอันนี้ก่อนก็ได้นะ <laughs> มันแล้วแต่การทําการตลาดผมใช้คํานี้ฮะอย่างถ้าสมมติว่าผมจะทําการตลาดทําแบรนด์น้ําดื่มของผมเองนี่เอยน้ำเบร ผมทาการตลาดผมจะเป็นน้ําแร่ก็ได้หรือผมจะไม่เป็นน้ําแร่ก็ได้แต่อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับผมไม่ได้หมายความว่าผมกําลังจะบอกว่าบรรดาน้ําแร่ทั้งหลายที่จําหน่ายกันอยู่ในตลาดนั้นเป็นสิ่งที่โกหกพกลมไม่ใช่นะครับแม้ว่าน้ําดื่มทุกชนิดจะมีแร่ธาตุแต่นิยามของการเป็นน้าแร่นั้นมันมีนิยามอยู่ว่าต้องมีแร่ธาตุอะไรบ้างมีแร่ธาตุอะไรบ้าง แล้วแหล่งน้ําที่เอาไปทําน้ําแร่ที่จําหน่ายกันอยู่บางเจ้าจําหน่ายกันแบบโอ้ยขวดหนึ่งหลายร้อยบาทขวดและเป็นล้านบาทยังมีเลยครับน้ําดื่มแต่ว่าไปแข่งกันที่แพ็กเกจจิ้งครับแค่แพ็กเกจจิ้งเท่านั้นน้ําขวดละล้านบาทถามว่ามีไหมในโลกนี้มีครับน้ําขวดหนึ่งเกินล้านเป็นน้ําดื่มธรรมดาแต่ขวดเป็นเพชรแข่งกันที่ขวดแข่งกันที่การสะสมขวดนะฮะ แต่น้ําแร่แหล่งที่ดีก็มีจริงๆน้ําแร่ไม่จําเป็นจะต้องมาจากบาดาลเสมอไปน้ําแร่บางแร่นั้นอาศัยเป็นการละลายของทานน้ําแข็งแล้วไหลข้ามทวีปกลายไปเป็นแหล่งน้ําแร่อีกทวีปหนึ่งบางที่นั้นอาศัยหยดน้ําจากหิมะครับไม่เอาน้ําธรรมดาที่อยู่ในน้ําปกติต้องเป็นอุณหภูมิที่เป็นน้ําที่หยดลงมาจากหิมะที่ละลายแล้วไป อยู่ในท่อบางท่อตามธรรมชาติแล้วไปผุดขึ้นไปอยู่ที่แหล่งน้ำหนึ่งในถ้าแล้วถึงไปตักมันออกมาแล้วเข้าสู่ขั้นตอนการทําน้ําแร่เอาดังนั้นจากน้ําธรรมดามันก็มีแร่น้ําแร่ก็มีแร่แต่เป็นน้ําแร่ที่มันเข้าข่ายนิยามความเป็นน้ําแร่ mm. Mm. วันนี้ก็เลยบอกให้หน่อยเพราะว่าไหนๆหนได้ไปเจอเจ้าหน้าที่ของกรมทรัพยากรน้ําบาดาล mm. mm. กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเขาก็มีน้าจ้ำไหนนะคุณดู ถ้าคุณซูมมาหน่อยอะผมให้คุณซูมดูอันนี้เป็นโลโก้ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเขาบอกว่าอะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยถามว่าข้างในมีแร่ธาตุไหมมีแล้วก็มาจากการขุดแหล่งน้ําจากบาดาลคล้ายๆกับที่เจอที่กาญจนบ,บุรีนี่แหละดื่มเข้าไปก็น้ํำอะคุณ <laughs> น้ําก็คือน้ําไงเหมือนแม่ก็คือแม่นะฮะเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ใครใครดื่มน้ำแร่เชิญดื่มต่อไปไม่เป็นอะไรหรอกใครใครดื่มน้ำธรรมดาที่สะอาดเพียงพอดื่มต่อไปดื่มให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายที่คุณหมอเขาบอกว่า8แก้วต่อวันทําเท่านั้นน่ะสุขภาพก็ดีแล้วแต่นอกเหนือจากนั้นเป็นเรื่องของรสนิยมว่าใครใครดื่มน้ําที่มีราคาหน่อยมีสรรพคุณมากหน่อยก็ดื่มไปใครไม่ชอบก็ดื่มน้ําธรรมดาอย่างเช่นผม ผมก็ดื่มน้ำธรรมดาผ่านเครื่องกรองธรรมดาต่อจากก๊อกที่บ้านเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับผมจัดดีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subs Subscribe y o u ูทู e ข่าวช่องวันจะได้มีลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ